คุกกี้เพียววานิลาได้สติหรือยัง นี่เธอทำอะไรกับคุกกี้เพียววานิลาน่ะ
ไม่ได้มาเจอหน้าค่าตาแบบนี้กันตั้งนานแล้วนี่ ใช้เวลาร่วมกันสองต่อสองสักหน่อย มันจะเป็นไรไป
คุกกี้เพียววานิลาเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้า ไม่เป็นไร ข้าแค่สติหลุดไปนิดหน่อยนะ
เอาล่ะไหนดูสิ คุกกี้เพียววานิลาข้าก็ทักทายไปแล้วแล้วก็มีพูดกับคุกกี้ตัวจ้อยไม่กี่ตัวเอ๊ะ หายไปไหนตัวหนึ่งล่ะเนี่ยอะไรกันหายไปไหนกัน ข้าก็คิดว่าถ้าแหวกต้นแห่งผนึกออกมาแล้วจะได้เจอก่อนใครเพื่อนซะอีก หายไป ไหนนะ แก่จนกลายเป็นผุยผงไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอะไรกัน น่าเสียดายจริงๆเลย มันจะง่ายไปไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสียดายอะไรไปหรอก เพราะข้าจะทุ่มเทชีวิตที่เหลือของข้าทั้งหมดคุกกี้ชาโดมิล คุกกี้แห่งความเท็จ
ท่านราชาพูด
ท่านราชาพูด ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่เวลาที่จะมารักษาชีวิตของข้าแต่เพียงผู้เดียวสักหน่อย
<laughs> เจ้าดูซีดเซียวเกินกว่าจะมาพูดอะไรเท่ๆแบบนั้นแล้วมั้งหรือว่า เจ้าคิดว่าการทุ่มเทชีวิตนั่นแค่ชีวิตหนึ่ง มันจะสามารถทำให้ขัดขวางข้าได้กัน เจ้าคิดว่าข้าต่ำต้อยไร้พลังขนาดนั้นเลยเหรออะ ไม่ได้การแล้วล่ะแบบนี้ เจ้าดูให้เต็มสองตาของเจ้าซะนะดูความแตกต่างของพลังของพวกเจ้ากับของข้าซะ
ข้าคือตัวตลกของประชาชน
คอยดูข้าแสดงความสามารถนะ
ส่งตัวในกองไฟ
สนุกสุดเหวี่ยงสนุกสุดๆแผดเผา
ทั้งอาณาจักรพูดและเหล่าคุกกี้พูด ถูกพลังแห่งความเท็จครอบงำ
ท่านราชาพูด ได้โปรดออกคำสั่งด้วยเถิด
ถึงจะเกิดช่องว่างขึ้น แต่ต้นแห่งผนึกก็ยังคงสภาพดีอยู่ ไม่มีทางที่คุกกี้ชาโดมิล จะได้พลังทั้งหมดคืนมาเรียบร้อยแล้วแถมการที่ผนึกคลายตัว ก็คือการที่จิตวิญญาณของคุกกี้ชาโดมิล หรือจะเรียกว่าพลังก็ได้ มันยังมีอยู่แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น
ยังไม่ทันจะได้พลังคืนมาทั้งหมดก็แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเหรอ
ขอให้ตั้งสติให้มั่นกันให้ถ้วนหน้าด้วยนะ เพราะหากขัดขวางในตอนนี้ไม่ได้ โลกแห่งคุกกี้จะต้องถึงคราวอวสานอย่างแน่นอน
ฉันไม่ยอมปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรอก
ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตามข้าก็จะขัดขวางเอาไว้ให้ได้
เพื่อโลกแห่งคุกกี้
พวกเราจะต้องรวมพลังกัน เราจะต้องทำให้พลังแห่งความเท็จที่ตื่นขึ้นมา กลับไปหลับไหลให้ได้
แช่แข็งทุกสิ่ง
กลางใจ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ยิงเข้ากลางใจ
เป็นโชว์ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ